ผมจะทำให้คุณหลับภายใน 2 นาที คุณเคยนอนดึกแล้วนอนไม่หลับบ้างไหมครับ นอนกระสับกระส่าย พลิกไปพลิกมาเป็นชั่วโมงกว่าจะหลับลงได้ แล้วตื่นมาอีกทีก็รู้สึกเหมือนไม่ได้พักผ่อนเลย เหนื่อยล้าทั้งวัน นี่คือปัญหาที่คนในยุคปัจจุบันเผชิญกันเป็นจำนวนมาก แต่ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าคุณสามารถนอนหลับได้ภายในเวลาแค่ 2 นาที ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน จะเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์แค่ไหน วันนี้ผมจะมาเปิดเผยเทคนิคลับเฉพาะที่ทหารอเมริกันใช้กันมานานนับ10 ปี ที่จะช่วยให้คุณหลับลึกได้ภายในเวลาแค่ 2 นาทีเท่านั้น
Fuel for Life podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคนี้มีชื่อว่าเทคนิคการนอนแบบทหาร หรือ military sleep method ครับ ที่สำคัญเทคนิคนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่า แต่มีการทดสอบและบันทึกไว้ในหนังสือชื่อ Relax and Win Championship Performance ซึ่งเปิดเผยวิธีการที่กองทัพใช้ฝึกนักบินของพวกเขาให้สามารถหลับได้ แม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดที่สุด อย่างเช่น ในสนามรบ ซึ่งถ้าทหารในสนามรบยังทำได้ ผมเชื่อว่าคุณที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ก็ทำได้แน่นอนครับ ก่อนที่ผมจะเล่ารายละเอียดของเทคนิคนี้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าทำไมเรื่องการนอนถึงสำคัญมากๆ จริงๆ แล้วการอดนอนหรือนอนไม่หลับเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเรามากกว่าที่คิด มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่บอกว่า คนที่นอนไม่เพียงพอ หรือนอนไม่มีคุณภาพติดต่อกันเป็นเวลานาน มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันสูง เบาหวาน โรคหัวใจ และที่น่ากลัวที่สุดคือเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ในอนาคตด้วยนะครับ นอกจากนี้การนอนไม่หลับยังทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลงทำให้เราเจ็บป่วยง่ายขึ้น ส่งผลต่ออารมณ์และสภาพจิตใจ ทำให้เรามีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญมันยังทำลายประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ทำให้เราคิดช้า ตัดสินใจแย่และความจำไม่ดี ผมเคยมีช่วงหนึ่งที่นอนหลับยากมากเหมือนกันครับ ตอนนั้นกำลังเครียดกับงาน มีโปรเจกต์ใหญ่ต้องส่ง แล้วนอนไม่หลับติดต่อกันเป็นอาทิตย์ สมองเหมือนจะระเบิด อารมณ์แปรปรวน จนวันหนึ่ง เกือบขับรถชนเพราะหลับในเลยครับ นั่นเป็นจุดที่ทำให้ผมต้องหาวิธีแก้ปัญหาการนอนอย่างจริงจัง และผมก็ไปเจอเทคนิคการนอนแบบทหารนี้เข้า หลังจากทดลองใช้ได้สักพัก ผมสามารถหลับได้เร็วขึ้นมาก จากที่เคยใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะหลับ กลายเป็นแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ที่สำคัญคือคุณภาพการนอนดีขึ้นมาก ตื่นมาแล้วสดชื่น ไม่มีอาการงัวเงีย เทคนิคนี้ถูกพัฒนาขึ้นโดยกองทัพสหรัฐในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ตอนนั้นนักบินต้องบินในสภาวะที่กดดันสูงมาก บางครั้งต้องบินในพื้นที่อันตราย ทำให้พวกเขาเครียดและนอนไม่หลับ ซึ่งส่งผลต่อสมรรถภาพการบินและการตัดสินใจอย่างมาก กองทัพเลย ต้องหาวิธีช่วยให้นักบินสามารถพักผ่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพในเวลาจำกัด หลังจากทดลองหลายวิธี พวกเขาก็พัฒนาเทคนิคที่ช่วยให้นักบินสามารถหลับได้ภายใน 2 นาที แม้จะนั่งอยู่บนเก้าอี้ หรืออยู่ในสถานการณ์ที่มีเสียงดังรบกวน เช่น ในค่ายทหารหรือในสนามรบ และหลังจากฝึกฝนเทคนิคนี้เพียง 6 สัปดาห์ นักบินประมาณ 96%สามารถหลับได้ภายใน 2 นาทีหรือน้อยกว่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากๆ ตอนนี้ผมจะอธิบายขั้นตอนของเทคนิคการนอนแบบทหารให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจอย่างละเอียดนะครับ อยากให้ตั้งใจฟังและลองจดบันทึกไว้ เพราะเทคนิคนี้มีรายละเอียดที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด ถึงจะได้ผลดีที่สุด เทคนิคนี้มีทั้งหมด 4 ขั้นตอนหลักครับ ขั้นตอนที่ 1 จัดท่านอนให้สบาย เริ่มจากการนอนในท่าที่คุณรู้สึกสบายที่สุด ส่วนใหญ่แล้วทหารจะนอนหงาย แต่คุณสามารถนอนตะแคง หรือนอนในท่าที่คุณถนัดได้เลย สิ่งสำคัญคือต้องทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายมากที่สุด เหมือนตุ๊กตาผ้านิ่มๆที่ไร้แรงตึงเลยครับ วางแขนข้างลำตัวอย่างสบายๆ ถ้านอนตะแคงก็ให้วางแขนในท่าที่ไม่กดทับร่างกาย หมอนไม่ควรสูงหรือต่ำเกินไป ผ้าห่มไม่หนาหรือบางเกินไป อุณหภูมิห้องควรอยู่ที่ประมาณ 18-22 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการนอนหลับ จากนั้นหลับตาลงอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องปิดตาแน่น เพราะการปิดตาแน่นจะทำให้กล้ามเนื้อรอบดวงตาเกร็ง ซึ่งตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราต้องการ ขั้นตอนที่ 2 ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทีละส่วน ในขั้นตอนนี้เราจะทำการผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั่วร่างกายทีละส่วน จากบนลงล่าง โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า Progressive Muscle Relaxation หรือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อแบบก้าวหน้า เริ่มจากใบหน้าก่อนครับ โดยการเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณหน้าผากและขมวดคิ้วเข้าหากัน เกร็งค้างไว้ประมาณ 5 วินาที แล้วค่อยๆ ผ่อนคลาย ให้รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างตอนเกร็งกับตอนผ่อนคลาย จากนั้นทำแบบเดียวกันกับกล้ามเนื้อรอบดวงตา โดยการหลับตาแน่นๆ เกร็งไว้ 5 วินาที แล้วค่อยๆ ปล่อย ต่อมาคือกรามเม้มปากและขากรรไกรเข้าหากันแน่น ๆ เกร็งค้างไว้ 5 วินาที แล้วค่อยๆ ปล่อย ให้ริมฝีปากแยกออกจากกันเล็กน้อย ลำดับต่อไปคือไหล่และต้นคอ ยกไหล่ขึ้นสูง เกร็งค้างไว้ แล้วค่อยๆ ปล่อยให้ไหล่ตกลงอย่างผ่อนคลาย จากนั้นทำต่อกับแขนขวา เกร็งกล้ามเนื้อทั้งแขน รวมถึงมือกำมือแน่นๆ เกร็งค้างไว้ 5 วินาที แล้วค่อยๆ คลายออก ทำซ้ำกับแขนซ้าย ต่อไปคือกล้ามเนื้อหน้าท้อง เกร็ง กล้ามเนื้อหน้าท้องให้แน่นเหมือนกำลังจะโดนต่อยเกร็งค้างไว้ แล้วค่อยๆ ปล่อย สุดท้ายคือขาและเท้า เกร็งกล้ามเนื้อต้นขา น่องและปลายเท้า โดยการงอนิ้วเท้าเข้าหาตัวเกร็งค้างไว้ แล้วค่อยๆ ปล่อย ทำซ้ำกับอีกข้างหนึ่ง เมื่อทำครบทั่วทั้งร่างกายแล้ว ให้รู้สึกถึงความหนักของร่างกายที่กำลังจมลงสู่ที่นอน ปล่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วนผ่อนคลายอย่างเต็มที่ ในขั้นตอนนี้ คุณจะรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจมลงสู่เตียงนอนอย่างช้าๆ ขั้นตอนที่ 3 หายใจให้ลึกและช้า หลังจากผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั่วร่างกายแล้ว ให้เรามาโฟกัสที่การหายใจกันบ้าง ให้หายใจเข้าลึกๆช้าๆ ผ่านทางจมูก นับในใจ1ถึง4แล้วค่อยๆ หายใจออกผ่านปากช้าๆ สบายๆ แล้วนับในใจ1ถึง8สังเกตว่าการหายใจออกจะยาวกว่าการหายใจเข้าเป็นเท่าตัว นี่เป็นจังหวะการหายใจที่ช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และเตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับ ทำแบบนี้ติดต่อกันประมาณ 5-6 ครั้ง โดยพยายามให้ลมหายใจสม่ำเสมอ และเป็นธรรมชาติที่สุด ไม่ต้องฝืนหรือพยายามมากเกินไป ขั้นตอนที่ 4 ทำจิตใจให้ว่าง ขั้นตอนสุดท้ายและอาจจะยากที่สุด คือการทำให้จิตใจว่างเปล่าปราศจากความคิดใดๆ เป็นเวลา 10 วินาที ทหารจะได้รับการสอนให้ใช้เทคนิคการสร้างภาพในใจ visualization เพื่อช่วยในขั้นตอนนี้ โดยมีวิธีการดังนี้ วิธีที่ 1 ให้จินตนาการว่าคุณกำลังนอนอยู่บนเรือใบสีดำในทะเลสาบที่เงียบสงบ มีท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้มอยู่เบื้องบน ไม่มีเสียงรบกวนใดๆ มีเพียงความเงียบและความมืด ให้รู้สึกถึงความสงบที่โอบล้อมรอบตัวคุณ วิธีที่ 2 ให้พูดคำว่าอย่าคิด อย่าคิด อย่าคิดซ้ำๆในใจ ประมาณ 10 วินาที เพื่อกำจัดความคิดอื่นๆ ที่อาจเข้ามารบกวนสำหรับบางคนการพยายามไม่คิด อาจทำให้คิดมากขึ้น ถ้าเป็นแบบนั้น ให้ลองใช้วิธีโฟกัสที่ลมหายใจแทน โดยรับรู้ถึงลมหายใจเข้าออก โดยไม่ต้องควบคุมจังหวะ เพียงแค่รับรู้การเคลื่อนไหวของลมหายใจเท่านั้น สิ่งสำคัญคือ ถ้ามีความคิดผุดขึ้นมาในหัว ไม่ต้องตกใจหรือหงุดหงิด ให้สังเกตความคิดนั้นอย่างนิ่งๆ แล้วปล่อยให้มันผ่านไป เหมือนมองเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า แล้วกลับมาโฟกัสที่ลมหายใจ หรือภาพในจินตนาการของคุณอีกครั้ง เทคนิคทั้งหมดนี้อาจฟังดูง่าย แต่ต้องอาศัยการฝึกฝนนะครับ ทหารต้องฝึกอย่างน้อย 6 สัปดาห์ ก่อนที่จะชำนาญ ดังนั้นถ้าคุณทำไม่ได้ในครั้งแรกอย่าเพิ่งท้อใจ ให้ฝึกทำต่อไปทุกคืน และคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ตัวผมเองต้องใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์กว่าจะเริ่มเห็นผล แต่หลังจากนั้นผมสามารถหลับได้ภายในเวลาไม่ถึง 2 นาทีจริง ๆ แม้ในวันที่เครียดมากๆก็ตาม ข้อควรระวัง และเทคนิคเพิ่มเติม ในขณะที่ผมค้นคว้าเรื่องนี้ ผมยังพบข้อควรระวังและเทคนิคเพิ่มเติม ที่จะช่วยให้การนอนแบบทหารมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งผมอยากแชร์ให้คุณผู้ฟังได้รับทราบ 1. อย่าใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก่อนนอน แสงสีฟ้า จากหน้าจอมือถือหรือคอมพิวเตอร์ จะไปรบกวนการผลิตเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับ ควรหยุดใช้อุปกรณ์เหล่านี้อย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก่อนเข้านอน 2. จำกัดการดื่มคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ คาเฟอีนรบกวนการนอนหลับ แม้จะดื่มตั้งแต่ช่วงบ่าย ส่วนแอลกอฮอล์อาจช่วยให้หลับง่ายขึ้น แต่จะทำให้คุณภาพการนอนแย่ลง โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังของคืน 3. สร้างกิจวัตรก่อนนอน การทำกิจกรรมเดิมๆซ้ำๆก่อนนอน เช่น อ่านหนังสืออาบน้ำอุ่น หรือจิบชาอุ่นๆ จะช่วยให้สมองรู้ว่าถึงเวลานอนแล้ว 4. ใช้เทคนิค 4 7 8 นี่เป็นเทคนิคการหายใจอีกแบบที่ช่วยเสริมเทคนิคการนอนแบบทหาร โดยหายใจเข้านับ 1 2 3 4 กลั้นหายใจนับ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วหายใจออกช้าๆ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 5. สร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ห้องนอนควรมืด เงียบ และเย็นสบาย หากมีแสงหรือเสียงรบกวน อาจใช้ผ้าปิดตาหรือที่อุดหู 6. เข้านอนและตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกวัน การรักษาตารางเวลาการนอนที่สม่ำเสมอ จะช่วยปรับนาฬิกาชีวิตของร่างกายทำให้ร่างกายรู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ควรหลับและตื่น 7. ไม่ดูนาฬิกา การมองนาฬิกาบ่อยๆ เมื่อนอนไม่หลับจะเพิ่มความกังวล และทำให้นอนยากขึ้น ให้หันนาฬิกาออกไป หรือวางไว้ให้ไกลจากเตียง 8 อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป บางครั้งการพยายามหลับมากเกินไป กลับทำให้นอนยากขึ้น ถ้านอนไม่หลับเกิน 20 นาทีให้ลุกจากเตียงทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น อ่านหนังสือใต้แสงไฟสลัวๆแล้วค่อยกลับมานอนใหม่เมื่อรู้สึกง่วง 9 ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายในช่วงกลางวัน จะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืน แต่ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆก่อนเข้านอนอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมง 10 จำกัดการงีบหลับในตอนกลางวัน ถ้าจำเป็นต้องงีบควรจำกัดเวลาไม่เกิน 20-30 นาที และไม่ควรงีบหลังบ่าย 3 โมง เพราะจะรบกวนการนอนในตอนกลางคืน เทคนิคการนอนแบบทหารนี้ ไม่ใช่แค่วิธีการนอนหลับธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เป็นทักษะที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง ๆ ลองนึกภาพดูว่าคุณจะมีพลังงานมากแค่ไหน ถ้าทุกคืนคุณนอนหลับลึกและมีคุณภาพ ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับการนอนไม่หลับอีกต่อไป สมองจะแจ่มใส ความจำดีขึ้น อารมณ์ดีขึ้น สุขภาพโดยรวมก็จะดีขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้การที่คุณสามารถควบคุมการนอนของตัวเองได้ ยังเป็นการเพิ่มความมั่นใจในชีวิตด้านอื่นๆด้วย เพราะมันแสดงให้เห็นว่าคุณสามารถฝึกฝนตัวเองให้เอาชนะความท้าทายได้ สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังจำไว้ก็คือ เทคนิคนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ อย่าเพิ่งยอมแพ้ ถ้าไม่ได้ผลในครั้งแรกลองทำต่อไปอย่างน้อย 2 สัปดาห์ หรือในกรณีของทหารคือ 6 สัปดาห์ แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง อย่าลืมว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตที่มีคุณภาพ ถ้าคุณสามารถควบคุมการนอนได้ คุณก็จะควบคุมชีวิตในด้านอื่นๆ ได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ที่สำคัญสุดๆเลยนะครับ อย่าลืมว่าในยุคที่ทุกคนเร่งรีบทำงานหนักและเครียดตลอดเวลา การที่คุณมีเทคนิคอย่างนี้อยู่ในมือ จะเป็นอาวุธลับที่ช่วยให้คุณเหนือกว่าใครๆได้ เพราะในขณะที่คนอื่นนอนไม่หลับ แต่คุณกลับหลับสบาย และตื่นมาพร้อมพลังเต็มเปี่ยม ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกเหมือนมีชีวิตใหม่เลยล่ะ นี่คือเทคนิคการนอนแบบทหาร ที่ผมอยากแนะนำให้คุณผู้ฟังทุกคนลองนำไปใช้ดูครับ ถ้าคุณได้ลองเทคนิคนี้แล้ว ผมอยากให้คุณมาแชร์ประสบการณ์ให้ผมฟังด้วยนะครับ ว่าได้ผลไหม หรือมีเทคนิคอื่นๆที่คุณใช้แล้วได้ผลดี ก็มาแชร์กันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลย ผมเชื่อว่าการแชร์ประสบการณ์ของแต่ละคน จะช่วยให้คนอื่นๆ ได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้อีกด้วย และผมอยากท้าทายคุณผู้ฟังทุกคน ให้ทำภารกิจ 7 คืนแห่งการนอนแบบทหารครับ โดยมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. ดาวน์โหลดแอปบันทึกการนอนไว้ในมือถือ หรือจะใช้สมุดจดธรรมดาก็ได้ 2. ตั้งเป้าว่าจะฝึกเทคนิคนี้ติดต่อกัน 7 คืนไม่มีข้อยกเว้น แม้วันหยุดก็ตาม 3. ทุกวันให้จดบันทึก 3 สิ่งนี้ 1. เวลาที่เริ่มฝึกเทคนิค 2. ระยะเวลาที่ใช้กว่าจะหลับและ 3. คุณภาพการนอนที่รู้สึกตอนตื่น คะแนนเต็ม 10 คุณให้เท่าไหร่ 4. หลังจากครบ 7 วัน ให้กลับมาดูว่า การนอนของคุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ผมอยากให้คุณถือว่านี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่คุณจะให้กับตัวเอง เพราะแค่ 7 วัน คุณอาจจะได้เทคนิคที่ใช้ได้ไปตลอดชีวิตเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นในทุกๆ ด้าน ผมจะพยายามนำเสนอเนื้อหาที่มีประโยชน์ และนำไปใช้ได้จริงแบบนี้ มาฝากคุณผู้ฟังทุกสัปดาห์ครับ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าคุณจะนอนหลับฝันดีในคืนนี้ และทุกๆ คืนนะครับ เพราะนอนดีชีวิตก็จะดีตามไปด้วย พบกันใหม่ใน episode หน้า กับ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตจากใจผมถึงคุณ สวัสดีครับ